สวัสดีครับ ผมช่างแจ็คพะเยานะครับ ทักทายนะครับ ขอสวัสดี เพื่อนช่างนะครับ เพื่อนในเฟซ แล้วก็ชมในทาง YouTube นะครับ ที่เจอกับผมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางนะครับ ใครที่ใช้ doctor API แล้วใช้กับ yamaha แล้วเชื่อมต่อกับกล่องไม่ได้ นี่คือหนึ่งปัญหานะครับ นี่คือหนึ่งปัญหา ผมเรียกปัญหานี้ว่าปัญหาเหนือเมฆ นะครับ เพราะว่าผมเคยคุยกับนายช่าง 2-3 คนแล้วทำวิธีนี้นะครับ เชื่อมต่อไม่ได้ เวลาคุยกับผมนะครับ ปรึกษาช่างแจ็คขอปรึกษาหน่อย ถ้าไม่ได้จริงๆผมจะให้เปิดกล้องแล้วคุยกัน เราจะไปดูว่าหน้างานมันประมาณไหนนะครับ วันนี้มีแกนฟิลาโน่นะครับคันนางแบบ สีแดงนะครับ ขออนุญาตกลับกล้องนะครับ ครับ เข้ามาป่ายางนะครับ เข้ามาป่ายางแล้วให้ผมเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็ให้เช็ครถด้วย ก็เลยขอยืมหน่อย ยืมไม่เป็นนางแบบหน่อยนะครับ ทีนี้ นะครับ ขั้นตอนของ yamaha นะครับ ถ้าเราเสียบด็อกเตอร์มาเนี่ยครับ เราจะใช้ตัวเลขนะครับ เลือกไปที่ K-Line นะครับ แล้วเราก็เลือกที่ yamaha นะครับ ทุกครั้งคนที่ปรึกษาผม ผมจะให้เปิดสวิตช์กุญแจไว้ครับ ให้เปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ ให้เปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ งงนะครับ กดไปที่ yamaha ครับ เลือกไปที่ Standard ครับนะครับ ถ้าเป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะครับ สายสื่อสารแบบเดี่ยวแบบนี้ ให้เข้าไปที่ Standard ก่อนนะครับ อันนี้เราก็ไปขอดูข้อมูลก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ ด็อกเตอร์จะบอกให้เราปิดกุญแจนะครับ ปิดกุญแจปิดละนะครับ แล้วให้เรากดโอเค1ครั้งนะครับ แล้วเปิดกุญแจครับ เราดูครับว่าจะเชื่อมต่อได้ไหม ไม่ได้ครับ นี่แหละปัญหาที่เพื่อนช่างชอบโทรมาถามผมบ่อยมากนะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร ผมปิดกุญแจก่อนนะครับนะ คือเพื่อนช่างทำแบบนี้ครับ เอาแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งนะครับ มาเป็นไฟเลี้ยงด็อกเตอร์ นะครับ มาเป็นไฟเลี้ยงด็อกเตอร์นะครับ เนี่ยคีบกับแบตเตอรี่ลูก โดยไม่ได้เอาแหล่งพลังงานมาจากแบตเตอรี่ของรถ นะครับ ด็อกเตอร์จะสื่อสารไม่ได้ครับ แบบนี้ไม่ได้ครับ ผมให้ด็อกเตอร์หยุดการทำงานก่อนนะครับ แล้วเราเสียบใหม่นะครับ การสื่อสารของกล่องนะครับ ที่เราเห็นอยู่3เส้นเนี่ยครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ ไฟบวกนะครับ แล้วไฟ สายสื่อสารนะครับ แล้วสายกาวนะครับ จริงๆแล้วนะครับด็อกเตอร์ จะใช้อยู่ มันจะต้องใช้ สัญญาณลบด้วยอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับลองดูดิครับว่ามันจะเหมือนผมพูดไหมนะครับเราจะต่อบายพาสครับ ผมจะเอาสายไฟนะครับต่อไว้แล้วครับ ไปที่ขั้วลบของรถ ของแบตเตอรี่รถนะครับแล้วโยงมาที่แบตเตอรี่ ที่เราใช้เป็นแหล่งพลังงานทดสอบด็อกเตอร์นะครับ ลองดูดิครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับลองไปดูนะครับโอเคครับด็อกเตอร์ทำงานใหม่แล้วนะครับ กดโอเคครับเลือก K-Line นะครับไปที่ yamaha นะครับ ปั๊บเลือกที่ Standard นะครับ ผมเปิดกุญแจก่อนนะ แสดงผลพารามิเตอร์นะครับ เขาให้เราปิดสวิตช์กุญแจครับ เราปิดสวิตช์กุญแจปั๊บเรามากดโอเคหนึ่งครั้งนะครับแล้วเปิดกุญแจครับ ถ้าได้แป๊บเดียว นะครับถ้าได้แป๊บเดียวนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราเอาแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งมาเป็นไฟเลี้ยงด็อกเตอร์นะครับเราจะไม่สามารถดูแรงดันแบตเตอรี่ของรถได้ มันจะเป็นแรงดันแบตเตอรี่ของลูกที่ใช้เป็นแหล่งพลังงานของด็อกเตอร์นะครับแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำ นะครับแต่ผมจะมาบอกแค่ว่าการสื่อสารนะครับจะต้องมีสายกาวนะครับแล้วก็ สัญญาณกาวและสัญญาณไฟบวกนะครับ ให้ทำ ขั้นตอนที่ถูกต้องก็คือใช้แบตเตอรี่ของรถในการทดสอบนะครับไม่ควรเอาแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งมาวางไว้ที่รถ แล้วใช้พลังงานจากตัวนี้นะครับ โอเคนะครับพอเข้าใจนะครับสั้นๆโอเคครับ